เนรมิตบ้านให้เป็นสวนสนุกของเด็กๆจ้า EP นี้จัดใหญ่จัดเต็มเลยนะคะ กับธีมคริสต์มาสค่ะ มีเวลามาจัดเต็มสักทีค่ะทุกคน เพราะก่อนหน้านี้วุ่นวายมาก และนี่ก็คือหน้าบ้านของฉันในยามกลางวันค่ะ บอกเลยกลางคืนเนี่ยโอ้โหสวยมากค่ะค่าไฟ3.6 ล้านค่ะทุกคนจ้าอ่ะถ่ายรูปหนึ่งแชร์แล้วก็วิ่งไปปิดกล้องค่ะทุกคน แต่ก่อนที่เราจะได้ธีมนี้นะคะ เราก็ต้องมา unblock กันก่อนนะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ สั่งของแต่งบ้านคริสต์มาสมาไม่จบไม่สิ้น EP ที่3ล้าน9ก็ว่าได้นะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากขอจอขอใจกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์หน่อยนะคะ จะได้มีแรงผลักดันและกำลังใจในการทำคลิปต่อไปจ้ะ อุ้ยสั่งผ้าคลุมผมมาด้วยเหมือนหนูน้อยหมวกแดงแรงลีพิชิตมารป่ะ แล้วก็มีหมวกด้วยนะคะ ไว้ใส่คริสต์มาสค่ะ ผ้าปูโตะก็มาค่ะ กูสั่งอะไรเยอะแยะตะแปะขายหมูงงไปหมดแล้วนะคะ กล่องของขวัญอะไรก็มานะคะ อุ้ยช้อนส้อมก็ยังมีค่ะ โอ้โห น้องไซซี่นะคะชนีเรียบด่วนนะคะ ก็มาช่วยเราในการ unblock นะคะ ไฟก็มาค่ะ กูซื้อไฟไม่จบไม่สิ้นจริงๆนะคะทุกคนจ๋าและอีกกล่องขาวๆใหญ่ๆก็ไม่น่าจะพ้นไฟเหมือนกันค่ะนะคะ ติดไฟแม่งรอบบ้านจนไฟจะดูดกูตายอยู่แล้วตอนนี้นะคะ อุ้ยบันไดคุณลุงซานต้ามาแล้วตีใจตื่นเต้นและนี่ก็คือตื่นเต้นที่สุดเป็นกล่องที่รอคอยค่ะ ก็คือคุณลุงซานต้าเป่าลม นั่นเองค่ะ ตัวที่เท่าไหร่แล้ว และสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการของเราก็คือโสมล้างหน้าแบรนด์ชุติมนต์นะคะเป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการในการซื้อ prop มาแต่งบ้านคริสต์มาสนะคะแล้วใช้ดีด้วยแหละประเด็นก็คือขายดีมากจะบอกว่าล็อตสุดท้ายแล้วไม่ที่กุมภาปีหน้าเลยสำหรับโสมมาเท่าไหร่ก็ไม่พอขายค่ะเพราะผลิตมาแค่5หลอดค่ะกลัวรวย แล้วก็ตามด้วยคู่หูหน้าใส by ชุติมนต์เขาออกธีมคริสต์มาสนะแพ็กเกจจึ้งมากแล้วก็ไซส์พิเศษราคาพิเศษใช้ทุกวันนะตัวนี้ขายก้าวเข้าสู่ปีที่ 4 แล้วเป็นสกินแคร์ที่ขาดไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าเป็นตัวช่วยดีๆที่ทำให้ชะนีวัย 40 อย่างฉันนอนน้อยแต่หน้าไม่โทรมค่ะโบกไปเลยเช้าก่อนนอนทุกวันหน้าจึ้งหน้าเด้งรูขุมขนกระชับเติมน้ำให้ผิวหน้าและอย่าลืมตบกันแดดทุกครั้งก่อนออกจากบ้านด้วยทาครีมแทบตายไม่ลงกันแดดจบปึ้งแดดบ้านเราร้อนมากนะแกแล้วแดดทำให้หน้าไหม้หน้าหมองเป็นฝ้ากระทาครีมไม่เห็นผลฉะนั้นแกกดไปเลยโสมล้างหน้าคู่หูหน้าใสกันแดด3 step เทพที่อีจอยเนี่ยใช้มายาวนานมากเป็นตัวช่วยดีๆที่ทำให้เมาตื่นมาหน้ายังเด้งอยู่จ้าแล้วก็ได้เวลานะคะแต่งบ้านคริสต์มาสแล้วค่ะอันดับแรกนะคะคุณไซซี่ชนีเรียบด่วนนะคะเขาก็มาปูผ้านะคะเป็นผ้าใบค่ะรองค่ะเราจะทำอะไรนะคะเดี๋ยวเราจะเล่นมายากลให้ทุกคนดูนะคะบอกแล้วว่าปีนี้จัดใหญ่จัดเต็มค่ะเราจะเป็นเซ็นทรัลเวิลด์ให้ได้เลยนะปีนี้นะคะกูก็แต่งตัวเป็นหนูน้อยหมวกแดงเลยนะคะทุกคนจ๋าแล้วเราก็เอาผ้านะคะเป็นผ้าหิมะค่ะจำลองหิมะสีขาวพราวเสน่ห์นะคะมาปูทับนะคะผ้าใบสีดำค่ะเพื่อเวลาที่เราเนี่ยโปรยทรายสีเพลิงลงไปเนี่ยมันจะได้แบบกลมกลืนกับผ้าสีขาวนะคะเราก็สั่งมาประมาณ2เมตรหรือ4เมตรไม่รู้กูจำไม่ได้แล้วค่ะปูทับไปเวลาเก็บเนี่ยมันจะได้สะดวกนะคะไม่งั้นมันจะเลอะเทอะเต็มพื้นหมดค่ะมองออกแล้วใช่ไหมคะว่าเราจะทำอะไรเราจะจำลองหิมะเอาไว้ในบ้านค่ะแบบเดินเหยียบหิมะอะไรอย่างนี้เหมือนคาเฟ่แล้วเราก็สั่งบล็อกอิฐบล็อกนะคะมากั้นเพื่อไม่ให้ทรายเนี่ยมันกระเด็นออกจากผืนแผ่นดินนี้นะคะซึ่งอิฐบล็อกมันก็เป็นสีน้ำตาลมันก็ดูไม่เข้ากับพื้นแต่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราจะเอาผ้าสีขาวมาคลุมอีกทีนึงนะคะโอ้ยนี่ไงคะเอามาแล้วค่ะงานละเอียดละอ่องมากเลยต้องบอกเลยนะคะว่าทุ่มทุนสร้างมากๆลงทั้งแรงกายแรงใจนะคะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคนค่ะในการทำคลิปแต่ละคลิปของดิฉันที่มันยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกิ นนะคะอาตัดไปค่ะ ใช้เวลาจัดฉากตรงนี้นะคะ ประมาณ 2 ชั่วโมงได้ค่ะ จะเป็นมุมที่เราเนี่ยนะคะ ไว้ถ่ายรูปทั้งวันเกิดน้องนานินาโนและก็ปีใหม่ค่ะ เป็นเวทีนั่นเองจ้ะทุกคนจ้าอ่ะได้เวลาเททรายแล้วเป็นทรายสีขาวนะคะ ที่เขาเอาไปทำ prop หิมะกันตามคาเฟ่ไงนึกออกปะอีจอยก็เนรมิตไว้ที่บ้านแม่งเลยเพราะกูไม่มีเวลาไปคาเฟ่ค่ะ ให้ลูกหลานเหลนโหลนนะคะ ได้มาถ่ายรูปนะคะ เทลงไปค่ะ แล้วบอกเลยว่าไม่ใช่ราคาถูกๆนะคะกระสอบละ250 บาท พระเจ้า กูซื้อมาเนี่ยหลายพันเลยนะคะ มาดูกันว่าจะพอไหมนะคะ แล้วก็ได้เวลาเกลี่ยค่ะ เกลี่ยให้มันแบบว่ากระจายฟุ้งไปทั่ว ให้มันเหมือนแบบว่ามีหิมะปกคลุมไปทั่วทุกพื้นที่ทุกอณูนะคะ หนูน้อยหมวกแดงเนี่ยมันใช่หน้าที่มึงหรือเปล่าอีจอย ตอนนี้มึงต้องไปป้อนแบบขนมนมเนยนะคะ ให้คุณยายหรือเปล่าอีจอย และคุณบีบีของเรานะคะ ก็เอาทรายตักใส่กระถาง 4 อันทำอะไรรู้ป่ะ เราจะเป็นฐานนะคะ เอาไว้นี่ค่ะ ตั้งซุ้ม เราจะมีซุ้มถ่ายรูปนะคะ ซึ่งเราไปซื้อนะคะ ซุ้มโค้งอันนี้มา 500 บาทค่ะ ที่ตลาดต้นไม้นะคะ แล้วก็เอามาประกอบเอง มันจะเอาแบบดูอ่อนแออ่อนเปลี้ยเหมือนไม่ได้แดกข้าวนิดนึงนะคะ แล้วเราก็เอาเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถเนี่ยมาพันตามขอบค่ะ เพื่อให้มันดูสวยนั่นเองนะคะ แต่ด้วยมันไม่มีฐานเราก็เลยต้องเอากระถางใส่ทรายและใส่หินเพื่อเพิ่มความหนักให้ค่ะ มันจะได้อยู่นะคะ นั่นแหละ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ได้เวลาไปเอาบันไดมาแล้วค่ะทุกคน เพื่อที่จะปีนป่ายนะคะ ไปตกแต่งนะคะ อีซุ้มอันเนี้ยให้มันซุ้มโค้งสวยสดงดงามอารามแท้แรตะรึงนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วยังไม่ไปค่ะ เพราะว่าคุณทรายเขาบอกว่ามุมมันไม่ได้นะคะ มันไม่เป๊ะนะคะ เราก็ขยับเขยื้อนค่ะ แล้วคุณทรายเขาก็บอกว่าน้ำหนักทรายมันยังไม่พอค่ะ มันถ่วงน้ำหนักไม่ได้ เดี๋ยวเรานะคะ จะต้องใส่หินลงไปอีกนะคะ อีกประมาณ 30,000 ก้อนแต่ละกระถางแกมันเป็นงานละเอียดมากๆเลยนะคะ ทุกคน ลูกฉันและเพื่อนลูกฉันแล้วก็ทุกคนที่มางานวันเกิดลูกฉันรวมถึงงานปีใหม่ จะต้อง happy แน่นอนค่ะ แล้วก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าปีนี้เรามีปล่อยหิมะด้วยนะคะ วันที่ 25 วันคริสต์มาสแบบปล่อยแบบว่าลองๆเฉยๆแล้วเราจะปล่อยจริงวันที่ 26 วันเกิดน้องนานินาโน แล้วก็ปล่อยทีวันที่ 31 จ้า เจอกันเลยจ้า ไอ้เถาวัลย์อันเนี้ยมันเลิศมากเลยนะแก มันมีไฟในตัวด้วย เลิศ เป็นแบบว่าใส่ถ่าน เออ มันเลิศนะ ไม่ต้องแดกไฟบ้าน เพราะตอนนี้ผัวบ่นแล้วอีห่าแค่ซุ้มแบบเป่าลมหน้าบ้านเนี่ย ค่าไฟก็ประมาณ5.9 ล้านแล้วมั้งที่เปิดกลางคืนตอนเนี้ยนะคะ แต่จอยมีช่วงเวลานะคะ ซุ้มแบบว่าคุณลุงซานต้าหน้าบ้านเนี่ย ก็จะเปิดให้ถ่ายรูปตั้งแต่4โมงเย็นถึง3ทุ่มนะคะ หลังจาก3ทุ่มฉันก็จะมาเก็บเข้าบ้าน แล้วก็พรุ่งนี้นะคะ ตอน3โมงกูก็มาตั้งใหม่ เหมือนกูว่างและขยันมากปะไม่ใช่อะไรหรอกนะคะ กลัวฝนมันตกค่ะ เดี๋ยวไฟช็อตนะ โอเค อ่ะ ได้เวลานะคะ จัดแต่งซุ้มแล้วนี่คุณไซซี่นะคะ นักมวยเก่านะคะ เขาก็ไปยกต้นคริสต์มาสมาคนเดียวเลยจากชั้น 2 ของบ้านฉันอีห่าไม่รู้ว่าแบบจะแข็งแกร่งแข็งแรงไปไหนนะคะ อดีตอาจจะเป็นแบบทายาทบางระจันหรือนักมวยนะคะ อย่าไปมีเรื่องกับมันเด็ดขาด มือตีนหนักมาก กูก็เก่งแต่ปากนะคะ เอาจริงๆ กูก็วิ่ง100 เมตรไปถึงเชียงใหม่แล้วค่ะนะคะ จะไปสู้อะไรกับมันไหวดูตัวมันสินะคะ แล้วก็ได้เวลาตกแต่งต้นคริสต์มาสต้นนี้จริงๆมันอยู่ชั้น 2 ของบ้านจ้ะแล้วก็ลองแกล้งๆมายืนถ่ายรูป โอ๊ยสวย อันนี้หนูน้อยหมวกแดงหรือกระห่างงงมากนะจ๊ะ ถ้าจะเหมือนนะคะ ทุกคนอ่ะแล้วเราก็ยกน้องกวางเรนเดีย ที่อยู่หน้าบ้านนะคะ เอามาตกแต่งตรงต้นคริสต์มาสสวย แต่เหมือนมันยังไม่ครบนะคะ มันขาดอะไรไปที่เยอะมากๆนะคะ ทุกคนจ๋าเดี๋ยวเรานะคะจะหาอะไรมาประดับตกแต่งข้างๆ แล้วเราก็นึกถึงได้แล้วว่าเรามีคุณลุงซานต้าที่เต้นได้ร้องได้นะคะ มายืนอำนวยความสะดวก entertain เด็กๆ หรือว่ามาทำให้เด็กกลัวก็ไม่รู้นะคะ ยืนข้างนี้แล้วฉันก็ได้เวลาเกลี่ยหิมะนะคะ ให้มันทั่วถึงค่ะ สวยปะทุกคนคอมเมนต์มาหน่อยจ้าอันนี้คือโซนถ่ายรูปซึ่งยังไม่เสร็จ เดี๋ยวฉันต้องหา prop อะไรมาตกแต่งประดับประดาให้มันดูว้าวกว่านี้นิดนึงแล้วฉันก็ไปเอาโบนะคะ เป็นไฮโซโบใหญ่ที่สั่งมาแล้วประกอบเองนะคะ มาติดตรงนี้เลยค่ะ โอ้โห มันช่างเหมาะเจาะเหมาะเหม่งอะไรอย่างนี้ค่ะทุกคนเป็นยังไงบ้าง ดูดีขึ้นมาเลยใช่ไหมแล้วก็ได้เวลามาตกแต่งหน้าบ้านแล้วค่ะ โอ้โหกูสั่งอะไรมาเยอะแยะไม่รู้แต่ที่รู้คือมีความสุขมากพอเวลาตกแต่งเสร็จนะคะ ทุกคนลูกเด็กเล็กแดงนะคะ เพื่อนๆพี่ๆในโครงการมาถ่ายรูปถ่ายคลิปโอ้โหใจฟูมากๆเลยค่ะทุกคนจ๋าแต่ขอเวลาตกแต่งสัก2 ชั่วโมงนะคะเพราะว่า prop มันเยอะมากจริงๆนะแต่ EP เนี้ยโหเวลามันหมดแล้วแก รอ EP ต่อไปเลยนะ ขอจอขอใจให้ด้วยเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป บอกเลยอลังการมากจ้า